ร้านจอมนางซาลอนนะครับแล้วก็ตามด้วย ชื่องบนะครับงบแสดงฐานะ งบแสดงฐานะนะลูกมันจะแสดงฐานะณวันใดวันหนึ่งนะครับ อันนี้วันที่31มกราก็ณ31มกราคม2568โอเคนะครับ ทีนี้ข้อมูลนะครับในงบแสดงฐานะเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น3ส่วนนะครับ2ส่วนนะครับ2ส่วน3ส่วนจะเป็นนับหัวด้วยเนาะ หัวกระดาษเสร็จแล้วนะครับจะเหลือส่วนตัวนะครับส่วนข้อมูลก็จะประกอบไปด้วย2ส่วนนะครับส่วนแรกคือส่วนของสินทรัพย์ครับผม ส่วนที่2คือหนี้สินและทุนนะครับเอาตัวแรกก่อนสินทรัพย์ครับ สินทรัพย์มีอะไรบ้างนะครับเราก็ใส่ให้ครบ นะครับแล้วออกยอดเลยนะครับใส่บัญชีหนึ่งแล้วก็ออกยอดได้เลยนะครับ เงินสดนะครับ 38,000 อุปกรณ์ในการเสริมสวย อุปกรณ์ ในการเสริมสวย ต่อไป เครื่องตกแต่ง 10,000 ต่อไป วัสดุเสริมสวย 1,000 ครับ ต่อไป เงินฝากธนาคาร 2,500 ครับ เสร็จแล้วลูกหนี้การค้า0 บาท เสร็จแล้วเขียนยอดรวมครับ เสร็จแล้วเราจะได้ยอดรวมสินทรัพย์นะครับ ยอดรวมสินทรัพย์ไปเท่าไหร่ลูก รวมสินทรัพย์ก็จะประกอบไปด้วย 38,000 นะครับบวก อุปกรณ์เสริมสวย 21,000 นะครับบวกเครื่องตกแต่ง 10,000 นะครับแล้วก็บวกวัสดุเสริมสวย 1,000 แล้วก็บวกลูกหนี้การค้า 2,500 จะได้ 72,500 บาทนะครับ โอเคเราได้ยอดรวมสินทรัพย์เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราก็จะมาทำยอดรวมหนี้สินและทุนนะครับ ก็จะเป็นยอดรวมหนี้สินและทุน ต่อมาครับรวมหนี้สินและทุนนะครับ รวมหนี้สินและทุนเหมือนเดิมครับเราก็จะเอาข้อมูลมาจาก กระดาษทำการนะครับในส่วนของหนี้สินนะครับ หนี้สินมาก่อนเนาะก็จะมี เจ้าหนี้การค้า เจ้าหนี้การค้าเหลือ0 บาทนะครับ ต่อไปบัญชีทุน บัญชีทุนนะครับเราอย่าเพิ่ง เขียนยอดทุนนะโลกให้เราปรับปรุงบัญชีทุน ก่อนนะครับเราต้องปรับปรุงบัญชีทุนก่อนอย่าใจร้ายกับเขา นะครับเราต้องปรับปรุงบัญชีทุนก่อน นะครับวิธีการปรับปรุงบัญชีทุน วิธีการปรับปรุงบัญชีทุนอันดับแรกให้เราใส่บัญชีทุนลงมาก่อน นะ เสร็จแล้วให้เราดูสถานการณ์ของ ผลการดำเนินงานของเราก่อนนะครับ ก็คือย้อนกลับไปดูงบกำไรขาดทุนอ๋อ ฉันได้กำไรนะจ๊ะ กำไรจะทำให้ทุน เพิ่มครับดังนั้นเราก็จะเขียนบวก กำไรสุทธิ บวกกำไรสุทธิ 5,500 บวกกำไรสุทธินะครับ ก็จะได้ 68,000 นะครับ 68,000 คือบัญชีทุนตามโจทย์เนาะ นะครับบวกกำไรสุทธิ 5,500 จะได้ 73,500 ครับ จะได้ 73,500 เสร็จแล้วนะครับให้เราดูว่าเรามีบัญชี ถอนใช้ส่วนตัวหรือไม่นะครับถ้ามีอย่าลืม หักถอนใช้ส่วนตัว อาจารย์จะเขียนไว้ตลอดนะครับถ้าไม่มีก็แทนค่าเป็นศูนย์ไป แต่ถ้ามีเราจะได้ไม่ลืมนะครับ ข้อนี้ก็มีถอนใช้ส่วนตัวไป 1,000 บาท ก็จะกลายเป็น 73,500 ลบ 1,000 บาทนะครับ จะได้ 72,500 บาท เสร็จแล้วเราก็รวมหนี้สินและทุน รวมหนี้สินและทุนได้ 72,500 บาทครับ ทีนี้ เราจะเขียนรวมหนี้สินและทุนได้ 72,500 นะครับ เห็นไหมเท่ากับยอดรวมสินทรัพย์เลย นะครับ เห็นไหมมันจะเท่ากันพอดี อันนี้คุณไม่ได้เล่นมายากลแบบเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์นะลูกนะ มันเป็นแบบนี้จริงๆ นะครับโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงบแสดงฐานะนะจ๊ะ